ส้มเอ็นหมูยั่วๆจ้า อืม ส้มดีดีอืม เอ็นหมู อืม กรึบกรึบ กะสิมีในส่วนของส้มผัก กะหล่ำ กับต้นหอม คุยกับแจ่วบอง อืม เหนือ อันนี้หนัง อืม แซ่บกินกับบักพริกหน่อย ส้มผักหอม เข้ากันครับ อืม แพ็กเกจ เป็นกล่องมาแบบนี้กล่องสามารถเอาไปใช้งานได้ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนี่เบิร์ดถาดนี่ ได้หลายครับ นี่ กินบะเบิดแช่เย็น เก็บไว้กินหลายมื้อ อืม บักพริกสกัว ข้าวเหนียวกับติดมือ เขาเจ้าเฮ็ดจากอัน ขาหมูไหมนี่แบบนี้ อืม สุกแล้วเด้อ เรื่องคนก็สิงงว่า มันดิบหรือมันสุก สุกแล้ว เขาเจ้าเอาหมูไปต้มแล้วค่อยเอามาเฮ็ด บ่แม่นส้มขาหมูดิบเด้ มาความที่แบบว่า texture แบบกึดกึดกึดไหม อืม คอลลาเจน <laughs> เป็นเมนูพื้นบ้านเมนูง่ายๆ แต่แซ่บ เป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ <laughs> เป็นกับแกล้มสันเลิศเลยล่ะ <laughs> ผู้ใดอยากกินก็ลอง ไปกดสั่งอยู่ตะกร้า TikTok สองไอเด้อ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ได้หลายคุ้ม หนัง กับส้มผักเนี่ยเข้ากันดีดิ อืม อืมอีกตัวคำ อิ่มเลยเด้อมัน ได้หลายกินบ่เบิด <laughs> แช่เย็นเก็บไว้กินอีก ไปกดสั่งมากินแซ่บ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย